ใน obby หน้าจอ obby ฮอตมาก เข้า map มากลายเป็นคุก ปิดประตูตามเดิมเฮ้ย ให้คุยด้วย แต่การใช้มันเลย คอยดูนะจะตกไปนั่น นั่นไง เอ้า จ้ะเดินไปโอเคโอเคเอาอัน ไม่มีระบบใหม่เข้ามามีระบบว่าของจะพังด้วย ของจะพังจะอะไร จะหล่นด้วย ไว้ไว้ไว้เพื่อน เพื่อนบ้าบอคอแตกมาก ต้องยอมตาย ต้องเสียไว้ชีวิตเลย คลิปนี้บอกเลยว่าจะมีความยาวไม่เกิน 15 นาทีแน่นอน ถึงเวลาไปเจอนะท่านผู้ชมทุกท่าน เล่นเหมือนกลับมาเล่น แบบคุกเดิมอีกรอบอะ แต่ว่าคราวนี้เป็นแบบว่าอัปเดตมาใหม่อะ เหมือนกลับมาเล่นแบบแต่แล้วแต่ว่าอัปเดตใหม่อะ เฮ้ยอัศวิน เอา แบบนี้จำไม่ได้ว่าพี่กบรามเคยเล่นหรือเปล่า โอ้ รู้จักสภาพแล้ว ถ้ากินมันกินวะ 3D มาก มันสำหรับอะไร เป็นไก่ ไวไวไวตก ตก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  ไม่รู้เคลียร์ แต่อยู่ในร่างนี้มากเลยอะ ถ้าเกิดร่างไหนที่แบบว่าแปลกกว่าปกติจะอยากอยู่มาก โอ้ โอ้โห ดีนะที่เราตัวเล็กมาก่อน เราตัวเล็ก น่าจะกลับใจจะทำอะไร ไม่ อย่าเป็นไก่นะเป็นน้องไก่น้อย เอ้ย น้องไก่น้อย น้องไก่น้อยเป็นอันนี้เอ้ย <laughs> มันเดินยังไงให้ตกอะ ตัวสาวให้เป็นน้องไก่ ก็ มันไม่รู้เลยว่าสามารถพักของ โอเคโอเค ตรงนี้กับตรงนั้น <laughs> ตายกันมาก่อนเลย น้ำมีพิษใช่ไหม ไม่ น้องไก่นี่น้องไก่ปีนได้น้องไก่ไม่ได้ ไม่ใช่น้องไก่กันหมดเลย จะอยู่ในล่างนี้แหละ อยู่ทาง เฮ้ยอันนี้ต้องรีบไปเลยโอเค อันนี้ให้กระโดดใช่ไหมกระโดดจ้ะน้องไก่น้องไก่น้องไก่น้องโอเค <laughs> น้องไก่อ่ะน้องไก่ จากตอนแรกเป็นซีรีส์ SKJ17U 1โดนขัง คุกเพราะว่า ไปทำการ แค่ ติดต่อว่าคนอื่นเท่านั้นใช่ไหมอันนี้กลายเป็นซีรีส์น้องไก่ไปต่อว่าคนอื่นแล้วโดนจับคุก <laughs> ออกไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนแทง อันขวานน่าจะร้ายแรงกว่าดาบนะเนี่ย ตัว เว้ยมันก็เตะเราได้ด้วยอ่ะ โอ้โห สำหรับไก่แล้วนี่ไม่ใช่นะสำหรับไก่แล้วไม่ใช่ สำหรับไก่แล้วนี่ไม่ชิลเลยนะโอ้พี่เมื่อกี้อะเพราะว่ามันเป็นกับดักสัตว์ไงแล้วสัตว์มันแล้วพอเป็นไก่มันก็โง่กว่าฉันโง่ฉันโง่ฉันโง่ นี่แน่โอเค ฮัจ้า เราลอง กระโดดมาอีกที เราไม่เราไม่เสี่ยงหรอกเราไม่เสี่ยง ถ้าเราเสี่ยงเราอาจจะไม่ได้เห็นน้องไก่ต่อไปแล้วไปเร็วน้องไก่ไปเร็ว เจอ จื้อ ฮอตจ้ะ จ้ะ อย่านะ อย่านะ เวลาเราเจอใช่ไหม มาเร็วมาเร็วเจ้าเฮ้ย เมื่อกี้เกือบโดนเข้าใจไหม จ้าจ้านะครับท่านผู้ชมทุกท่านโอเคเดินมาเดินมาเดินไม่มีระดับเดินมาเดินมาเร็วเร็ว ไม่เคยเห็นน้องไก่เร็วขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย น้องไก่น่ารักชุดใสน่ารัก อันนี้แหละที่เป็นตัวปัญหา The watching the play on tip on tip on tip on time มาทีละคน มาทีละคน อย่าให้น้องไก่ตายนะ ถ้า น้องไก่ตายจะโทษว่าเป็นความผิดคนอื่นว่าโอเค น้องไก่ไม่ตายเมื่อกี้ หาลูกกระเพ เข้าไปในประตูวาร์ป น้องไก่ น้องไก่อะ ทำไมน้องไก่เข้าไปในประตูวาร์ปไม่ได้ อ๋อ มันเป็นบันไดลง โอเค ก็คิดว่าประตูวาร์ป พาลงไปไหน โอเค ลงมาแต่ น้องไก่เรือ simulator น้องไก่กับเรือ simulator ให้ดีนะ ครับเรือ ไปกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เรือมันมีวี่แวว เรือมันมีวี่แววว่าจะพังได้ เรือมันมีวี่แวว ว่าจะพังได้ เมื่อกี้โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เกือบ โอ้โห โอ้โห น้องไก่ตาย โอ้ my god น้องไก่ฮะอยู่กับเราไปคุก เฮ้ย so sad น้องไก่จากไปแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่าน น้องไก่จากไปแล้ว น้องไก่กลับมาเถิดน้องไก่ <laughs> อะไรเนี่ย วีตุ้มโอ้โห ตุ้มเลย ตุ้มตุ้มตุ้มเลย โอ้โห เปิดประตู เอ้า โอ้โห เดี๋ยวว่านะ อันนี้คือคุกลิฟต์นะ คุกลิฟต์ที่ คนคุกเขาใช้เดินทางกันนะแต่ไม่ใช่สำหรับคนปกตินะ เพราะคน นี่แน่โดนไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮัดเจอ นี่เดี๋ยวเราจะล่อไอ้ตัวนี้เนี่ย เข้ามา ตามมา เข้ามา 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 เข้ามาตรงนี้เลย แล้วเราจะ ไป save แล้วเราก็จะเดี๋ยวไปเลย เข้าก่อน ก่อน ไว้อะไรวะ อ๋อ ห้ามเหยียบปุ่มเหรอ จุ่ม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  ไว้ไว้ไว้ ไม่ว่าใครเหยียบปุ่มก็จะชุดอะไรกันทั้งนั้น ตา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  เมื่อกี้เกือบชนะแล้ว ก็นี่ฮัน เธอเชื่อมีไหนเธอ เธอแล้วไอ้ เพื่อนมันแกล้งอ่ะ มันแกล้งไม่อยากให้เราเนี่ย ได้เล่นแบบเร็วๆ เพื่อนมันแกล้งอ่ะ ไม่อยากให้เราชนะแบบเร็วๆ เจอ โอ้ my god จำไว้นะคะท่านผู้ชมทุกท่าน นี่คือนิสัยของเพื่อนเลว จะ นั่นไง เห็นแล้วอยากได้เซิร์ฟ VIP เลย เดินเดินเดินหลบหลบ หลบหลบหลบนะ อย่าแกล้งนะเพื่อน อย่าแกล้งนะ อย่าแกล้งอันสุดท้าย นี่แน่ จะแกล้งเพื่อน อันนี้แน่ สมน้ำหน้าเมื่อกี้แกล้งฉันใช่ไหม โหแสดงว่าที่เพื่อนตายเมื่อกี้นี่คืออันเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ย สับหน้าเลย วันนี้เดี๋ยวจะกลับไปแกล้งเพื่อนก่อน ขอเวลากลับไปแกล้ง เพื่อน สับหน้าอีกแล้ว ไม่สับหน้าแน่นอนคราวนี้ มาเลยเพื่อน เข้ามาเลย แช่ นี่แน่ไม่ให้เพื่อนผ่านเลยทั้งนั้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า บวกด้วย ฮ่าฮ่าบวก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สมบัติกระเด็นไปใส่ ป้ายตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ต่อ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 แชร์ต่อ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 
เหลือสองนัด
จะ ฮึจะ
11
ว้า เดทฟอร์ทัง
เหลือ12ก่อนจบ
ฮับ ฮิโกเรตา เดดาดี ซิเล ชิโรดูลีลา ตกตาย ระเบิดตุ้มตายไม่ตก ยกมายกมายกซ้ายยกขวาขึ้นไปไม่ได้ จะซ้ำแน่นอน นี่คือ reset ใช่ไหม reset โอเคกระโดดไม่ถึง เฮ้ย อันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ อันห้า อันหก อันเจ็ดอันแปดอันเก้า อัน10อัน11อัน12โอเค ดึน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  ดึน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  ดึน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  โอเค เยี่ยมไปเลย วันนี้ไม่มีใครมาเล่นด้วยก็เลยอยากจะลงคลิปนิดนึง ไม่มีใครมาเล่นด้วย วันนี้ไม่มีใครมาเล่นด้วย ขี่ม้าไปเลยช่วย โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ ขี่ม้า อันนี้ม้าสีไปก็ม้าเหมือน กันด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 ัน ดัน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  ดัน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  ดัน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  ดัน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 เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้วอ่ะ <coughs> มันจะยังมีด่านอีกเยอะแยะอีกเหรอ นี่ก็เยอะแยะแล้วนะ ดัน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  ดัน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  ดัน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 โอ้ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน เราจะต้องพร้อมเพรียงให้ดี เราจะต้องฮึดจะกระโดดเจอแล้วก็ฮึดจะกระโดดฮึดจะกระโดด เอออันนี้ดูไม่มั่นใจวูไม่มั่นใจเหรอกระโดดกลับหลังเลยฮึดจ้า กระโดดเกือบถึงน้ำ ฮึดจ้า ฮึดเจอ เออ อะไรวะ โดนต้นไม้ก็ไม่ได้เหรอ Holly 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 โอ้ยมันผ่านยากมากเลยอ่ะ กระโดด ขึ้นไปกระโดดไลท์ S โอเคกระโดดฮัจจ้าฮาฮา ฮา like man this on the tape like man like of a tail me the side ไม่โอ้ จะมาถึงกูจะมาถึงตรงนั้นน่ะ มันเหมือนว่าใช้เวลานานมาก การเล่น ไปก่อนละบายใช้ของเกย์แทนละ ตัน ตันทะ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  ติดอะไรเนี่ย โอเค ตื้อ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  ดูก่อนเห็นที่หล่นลงมานะสิฮัจจ ไม่สุภาพ ปล่อยม้าให้ตายตรงนี้ เราไป โอ้ย อะไรอ่ะ โดดลงไปเหรอ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราต้องอันนี้มา ขึ้นไป ตื้อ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  ฮะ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  อย่าบอกนะว่าเข้าไปในปากมาก่อนแล้วนะ ตื้อตื้อตื้อ ไป โอ้ยทีเธอ อะไรอ่ะ What ก็หลบแท้แท้แท้ ว้าย ติดไฟแน่นอนติดไฟติดไฟติดไฟตาย ว้าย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  Talk about here, talk about here.
เอาแล้วครับ โดนมังกรกินแล้วมาเหมือนเดิม เฮ้ย อัศวินที่อันนี้ให้เก็บความรู้เป็นไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่เราสู้ไปเมื่อกี้ คืออัศวินไม่ใช่มังกรนะคืออัศวินที่แบบว่า อัศวินพวกที่แบบว่า แข็งแกร่งเรื่องนิยาย อัศวินที่แบบว่าอัศวินดาบยักษ์อัศวินยักษ์อะ มันจะใส่ชุดเสื้อผ้าแบบนั้นนะ มันจะใส่เสื้อผ้าแบบนายดูนานะ มันก็ไอตัวนี้ ไปดี ไปไปไป เราต้องไปสู้กับมัน โอ้ย ใครยากเหลือเกิน โอ้ยมัน damage แรงขึ้นอ่ะ ทีเดียวสาม อันซะ เฮ้ย ค่ายครบ20ตัว เราถึงจะปลดปล่อยเพื่อนเลยจ้ะ โอ้อัศวินเก่งอัศวินตัวใหญ่มาแล้ว มันต้องมีกลไกอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน ประตูสมบัติเหรอกุญแจไม่มีอ่ะ ของมาแล้ว แต่ยังก็ขาดประตูสมบัติอยู่อะ คือประตูอะไรอะ กุญแจจากไหนอะ เราจะใช้บัฟเข้าไปกัน ของมีอยู่ ใช้บัฟ jump กับ speed เนี่ยเห็นไหม jump กับ speed โอเค แล้วก็เอาของมา สิ่งนี้มา ก็มา เรากลายเป็นเทพแห่งการหนีคุกแล้ว นี่เราจะเข้าไปทางนี้นะ เราจะเข้าไปนี้ เราจะเข้าไป เฮ้ย เราเลือกวิธีนี้ดีกว่า เราเข้าไปทางประตูหลังแบบนี้ มันอยู่ที่ไหนนะ จุดจำกัดจำนวน จุดจำกัดจำนวน จุดจำกัด เนี่ย <laughs> อะไรวะ มาดูเกมที่เขาเนี่ยเล่นอยู่กันเถอะ ปุ่มยังไม่ได้อัด อะไรกันนะเนี่ยที่เขาสร้างมาแต่ผมยังไม่ได้ อัดเลย นอกเหนือนี่จะเป็นเกมเก่าแล้ว นอกเหนือจากแรกๆมันจะ เกมเก่าที่เขาเคยสร้าง มา แล้ว อันนี้ยังไม่ได้อัดเลย แต่เล่นไปแล้ว โอเค งั้นผมขอไปก่อนนะครับ บายบาย จุ๊บจุ๊บ